ตามกระแสที่เราน้องๆในแฟนดอมต้องการจะฟังเรื่องเล่าของตัวละคร Sans ในเวอร์ชั่นสีเขียวทั้งตัว ในตอนแรกก็คิดว่าเป็นเพียงแค่งาน pixel art ที่ถูกย้อมด้วยสีเขียว แต่พอได้ลองไปตามหาข้อมูลดูแล้ว เจ้าบ้านี่คือตัวละคร bug ที่ล้อเลียนมีมต่างๆไปทั่ว ภายใต้ฉากต่อสู้ที่ผู้แต่งได้สร้างมันเอาไว้ เอาล่ะ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Undertale Alternative Universe Story ในเรื่องสั้นของ Green Sans โครงกระดูกสีเขียวที่มาพร้อมการล้อเลียนมีมต่างๆ มากมาย เข้าสู่บทนำสำหรับตัวละคร Green Sans นั้นถูกสร้างโดยผู้แต่งที่มีชื่อว่าเอลโทริโอเผยแพร่เรื่องเล่าของตัวละครตัวนี้ขึ้นมาในเวอร์ชันของเกม fan-made สามารถหาโหลดเล่นได้ภายในเว็บเกมโจย หรือไม่ก็ไปรับชมตัวอย่าง gameplay จากช่องทางของ YouTube ที่เจ้าของผลงานได้ทำการเผยแพร่มันเอาไว้ และนอกจากพวก gameplay มานั้นก็จะมีพวกมีมที่เกี่ยวข้องกับตัวของ Green Sans อยู่ด้วย ซึ่งมันก็ทำให้เรื่องเล่าของเจ้า Green Sans มันนั้นอาจจะไม่ได้มีการเล่าถึงอดีต รวมถึงความเป็นมาต่างๆ ว่าเจ้าหมอนี้นั้นเกิดมาได้อย่างไร แต่ที่แน่ๆภายในฉากแรกที่ผู้เล่นนั้นได้พบเจอกับเจ้า Green Sans แม่งก็ปรากฏตัวขึ้นมาโดยการทำลายกำแพงของ Judgment Hall พร้อมกับส่งแมคโดนัลล์มาให้เรากินด้วยเช่นกัน ถึงแม้ว่าบางเวอร์ชันจะมีอะไรมากกว่านั้นเหรอนะ อย่างเช่นเหตุการณ์ที่เรานั้นเริ่มต้นเข้าสู่ฉากต่อสู้กับตัวของ Green Sans มันนั้นจะมีทั้งแบบเริ่มต่อสู้เลย หรือไม่ก็ในเวอร์ชันเก่าที่เจ้า Green Sans มันแอบ break the fourth wall ทำการเปลี่ยนเพลงประกอบภายในฉากแรกที่มันนั้นได้ต่อสู้กับผู้เล่น รวมไปถึงในระหว่างที่กำลังเผชิญหน้ากันอยู่นั่นเองถ้าในแบบเวอร์ชันเก่า ในระหว่างที่เรากำลังต่อสู้กับ Green Sans อยู่นั่นเอง เจ้า Green Sans มันจะมีการล้อเลียนถึงตัวละครต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการดึงดาบของดัสทัสมาใช้ เรียกตัวของแกสเตอร์รวมถึงสวอปพาเปรัสอย่างสุดท้ายในผลงานเวอร์ชันเก่า เจ้า Green Sans จะมีการดึงวิญญาณของพาเปรัสมาร่วมต่อสู้ด้วยเช่นกัน ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็เป็นการเรียงลำดับระหว่าง phase ต่างๆของเจ้า Green Sans ที่ถือว่าเป็นผลงานภายในเวอร์ชันเก่า โดยเรื่องราวในเวอร์ชันใหม่ของเจ้า Green Sans มันนั้นได้ถูกเผยแพร่ในช่วงสิ้นปี สองพันยี่สิบสอง ภายใต้ trailer ที่ได้มีการเปิดเผยชื่อของจักรวาล Green Sans ว่าเขาคนนี้มาจากจักรวาลที่มีชื่อว่า Underevent จักรวาลที่อาจหยิบสิ่งต่างๆมาสร้างเป็นกิจกรรม ที่อาจจะเป็นความกาวซะมากกว่านะนะทุกสิ่งทุกอย่างที่มีมันนั้นไม่ใช่พลังหรือความเวอร์วังอลังการ แต่สิ่งที่มันมีนั่นก็คือมีมแม่งล้อตั้งแต่ฟินิกซ์ไวไปจนถึงไมเคิลแจ็คสัน ไม่นับรวมพวก Easter egg แปลกๆ ที่เจ้าตัวแม่งงัดอะไรบางอย่างออกมาใช้ต่อสู้กับเรา ถ้ายกตัวอย่างก็ดาบ lightsaber ปืน เอ็ม สิบหก แล้วก็ปืนก๊อกสักกระบอก ถือว่าเจ้าหมอนี่เป็นตัวละครที่มีชื่อเสียงภายในแฟนดอม ไม่ได้มาจากการเขียนในเรื่องหรือแม้แต่ comic แต่อย่างใด สิ่งที่ทำให้ผู้คนรู้จักเจ้าหมอนี่ก็คือมีมนั่นแหละ แถมเรื่องเล่าน่ารู้อีกเล็กน้อย ถ้าใครคุ้นๆกับชื่อของผู้สร้างตัวละครตัวนี้ หรือไม่ก็คุ้นหน้ากับมีมมิสเตอร์บีที่มีหน้าของ Sans อยู่ข้างใน มันก็ไม่ต้องแปลกใจอะไร เพราะว่าตัวละคร Green Sans กับโพมิซิสแซนเขานั้นมีผู้สร้างคนเดียวกัน จึงไม่แปลกที่เจ้าของผลงาน เขานั้นอยากจะสร้างตัวละคร Sans ที่ไปทางมีมอย่างเต็มรูปแบบ ดูจากผลงานภายในช่องของเจ้าตัว มันก็พอยืนยันได้ว่าเขานั้นชอบเอา Sans ของตัวเอง มาสร้างเป็นมีมอยู่บ่อยๆ ขนาดตัวเกมในเวอร์ชันใหม่ เขาก็ได้นำเจ้า Green Sans ไปล้อเลียนมีมต่างๆ มากขึ้นกว่าเดิม ถ้าคลาสสิกขึ้นมาหน่อยก็เป็นการล้อเลียนเกม Roblox ละมั้ง เอาเป็นว่าสุดท้ายสำหรับตัวละคร Green Sans เขานั้นก็คือตัวละครที่เกิดขึ้นภายในเกม fan-made ที่ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรเป็นพิเศษแต่อย่างใด ยกเว้นแต่ว่ามันน่าจะมีแต่มีม มีมแล้วก็มีม จบด้วยเรื่องสุดท้ายสำหรับพลังของเจ้า Green Sans ถ้าเราตัดเรื่องพลัง Break the Fourth Wall ออกไป เจ้าหมอนี่ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ถือครองพลังของ Determination ดูจากสีของวิญญาณและดวงตาเวทมนต์สีแดง ที่มักจะสื่อถึงพลังของ Determination นั่นเอง เอาล่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในคลิปนี้ ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ สามารถเลือกกดไลค์และ Subscribe หรือแม้แต่จะสมัครสมาชิกก็ได้เช่นกัน เอาล่ะเลี้ยงน้ำชากูด้วย จี จี ดับเบิลยู พี Good Game Will Play